เรื่องราวของบ้านเด็กกำพร้าที่ดูแลอบรมสั่งสอนเด็กๆให้พวกเขาไปในทิศทางที่ดีแต่ทว่าการมารวมตัวกันของเด็กต่างที่ย่อมเกิดความวุ่นวายให้ตามแก้ไขอะไรกันที่จะทำให้พวกเขารักใคร่กลมเกลียวกันได้แล้วอะไรกันที่จะหล่อหลอมจิตใจที่งดงามของพวกเขาให้เติบโตในอนาคตในภาพยนตร์เรื่อง Little Men หัวใจไร้เดียงสา แล้ววันนี้เราจัดโปรโมชั่นใหม่มานำเสนอสำหรับคอภาพยนตร์และซีรีส์ Netflix Premium ในราคาเริ่มต้นเพียง 59 บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมแบบจุกๆ อีกทั้งยังมีแอปอื่นๆอีกมากมายในระบบซื้อสินค้าอัตโนมัติที่แอป 24 Shop แค่เพียงสแกน QR Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แรกเรื่องมาที่เมืองบอสตันประเทศอังกฤษในย่านค้าขายในตอนนั้นเราจะได้เจอกับสองเพื่อนรักนั่นคือแดนและเน็ตแดนที่ได้ของที่ระลึกเป็นเท้ากระต่ายมาเขาก็มอบให้เน็ตเก็บไว้แต่ในตอนนั้นแดนก็ชนกับชายอีกคนหนึ่งเข้าเขาเลยเอ่ยปากขอโทษและรีบเดินหนีออกมาก่อนจะถามว่าเน็ตหิวหรือยังถ้าหิวเราควรจะกินอะไรกันบ้างซึ่งพอพูดจบเขาก็ตรงไปร้านขนมปังแถมยังควักเงินจ่ายอย่างง่ายดายเน็ตที่เห็นก็สงสัยว่าเพื่อนไปเอาเงินมาจากไหนซึ่งพูดยังไม่ทันขาดคำชายคนที่แดนเดินผ่านก็แหกปากขอความช่วยเหลือบอกว่ามีคนขโมยเงินเขาไปพร้อมชี้มาที่หนุ่มทั้งสองเท่านั้นแหละคนที่ตลาดก็กลูนเข้ามาจับตัวไว้ระหว่างวิ่งหนีกันนั้นไวโอลินของเน็ตมันก็หล่นแถมยังโดนรถเกวียนเหยียบทับจนพังเสียหายทำให้เขาก็ยืนเศร้าไม่ได้วิ่งหนีไปไหนตำรวจกับชาวบ้านเลยเข้ามาประชิดคิดว่าเขาเป็นคนล้วงกระเป๋าชายคนนั้นเจ้าของเงินก็โกรธโวยวายด่าทอทั้งๆที่ตัวต้นเรื่องอย่างแดนยืนหลบอยู่ในฝูงชนไม่เดินมาช่วยเพื่อนด้วยซ้ำระหว่างที่กำลังโดนเอาเรื่องก็มีลุงคนหนึ่งเดินเข้ามาไกล่เกลี่ยมองว่าพวกเขาทำเกินไปเด็กน้อยคนนี้ไร้เดียงสาพวกเขาไม่รู้เรื่องอะไรพร้อมจ่ายเงินค่าเสียหายให้ชายคนนั้นและบอกว่าน้องสะใภ้ของเขามีสถานที่ที่แสนอบอุ่นจะต้อนรับเด็กชายคนนี้และหนุ่มน้อยจะได้รับการต้อนรับอย่างครอบครัวที่นั่นจะเป็นดั่งบ้านและโรงเรียนเลยขอให้พวกเขาปล่อยเด็กคนนี้ไปส่วนเด็กคนนี้จะอยู่ในการดูแลของเขาเน็ตที่ฟังก็ติ่งเงียบไม่ได้ตอบโต้ใดๆจ้องมองไปที่หน้าของแดนท่ามกลางฝูงชนโดยที่ไม่รู้เลยว่าทั้งสองกำลังแยกจากกัน จากนั้นจะเป็นการเล่าเรื่องของสถานที่ที่มีชื่อว่าโรงเรียนพัฟฟินโดยเล่าว่าที่นี่มีหญิงสาวเติบโตขึ้นมาและเธอได้รับมรดกเป็นสถานที่แห่งนี้จากป้าของเธอเองเลยจะขอส่งต่อความสุขให้เด็กรุ่นหลังซึ่งหญิงสาวคนนั้นคือโจและเธอได้แต่งงานกับฟริสเขาเป็นครูสอนหนังสือในคืนหนึ่งสองสามีภรรยาโจและฟิสได้รับจดหมายจากสามีพี่สาวเขียนเล่าว่าเขาได้พบเด็กชายไร้บ้านเดินถือไวโอลินพ่อของเขาสอนวิธีเล่นให้นับตั้งแต่พ่อจากไป เด็กชายเน็ตก็กลายเป็นเด็กไร้บ้าน เขาเล่นไวโอลินแลกกับเงินไม่กี่เพนนี ตัวสามีพี่สาวเลยฝากให้โจกับฟิสรับพิจารณาเด็กชายเน็ตไว้ในการดูแลอีกสักคน พร้อม confirm ว่าเขารู้สึกบางอย่างในตัวเด็กชายเน็ตคนนี้ นางโจที่อ่านจบก็ถามสามีถึงเรื่องนี้ ฟิสเลยชื่นชม บอกว่าโจมีจิตใจที่ดี และเราสองคนสามารถสร้างเด็กดีได้จากที่นี่ทำให้ตั้งแต่นั้น จอห์นสามีพี่สาวก็ส่งเด็กชายเน็ตมาที่บ้านหรือโรงเรียนพัมฟริน เน็ตที่มาถึงเขาก็เกรงหลากหลายความรู้สึก แม่บ้านที่รออยู่ก็ออกมาต้อนรับ แถมดูท่าใจดีใช่เล่น ในตอนนั้นหนูน้อยสองคนก็เข้ามาแนะนำตัว บอกว่าเธอเป็นหลานแท้ๆของป้าโจ และจอห์นคนที่ส่งเน็ตมาที่นี่ คือพ่อของทั้งคู่เอง ก่อนจะพาเขาไปเจอโจและฟิส ทั้งคู่ที่เห็นหน้าเน็ตก็ทักทาย เรียกเขาว่าลูกชายอย่างเอ็นดู ให้เขาแนะนำตัว และบอกว่าต่อจากนี้ไป ทั้งสองจะดูแลเขาในฐานะพ่อแม่และครู เน็ตที่ฟังก็ส่งยิ้ม เพื่อเป็นการขอบคุณอย่างสุภาพ โจเลยบอกว่าสิ่งเดียวที่เขาจะตอบแทนบุญคุณได้ คือความซื่อสัตย์และการเต็มใจที่จะเรียนรู้ ระหว่างทักทายกันนั้น เสียงระฆังมื้อค่ำก็ดังขึ้นทำให้เน็ตก็ได้เจอสมาชิกในบ้าน ที่มีเด็กชายจำนวน 7-8 คน และเด็กหญิงอีก1คน โจเลยแนะนำสมาชิกใหม่ ซึ่งทุกคนก็ทักทายเน็ตอย่างอารมณ์ดี โดยคนที่โตสุดกับคนที่เล็กสุด คือลูกชายแท้ๆของโจและฟิส ตัวเน็ตเองที่ได้รับการต้อนรับอย่างดี เขาก็อุ่นใจ ร่วมรับประทานอาหารกับทุกคน ซึ่งโจก็พูดบางอย่างที่เน็ตนั้นไม่เข้าใจ เกี่ยวกับการรบเบาๆ โทมัสที่นั่งข้างๆ เขาเลยบอกว่าวันนี้เป็นคืนวันเสาร์ไง เรามีนัดกันตอน1 ทุ่ม และนัดที่ว่าคือศึกหมอนดาบนั่นเอง ที่นางโจให้พวกเขาหวดเล่นกันได้เต็มที่ เน็ตที่มาถึงก็ยังงงๆ ก่อนเพื่อนๆจะเรียกเขาไป join group ด้วยกัน เท่านั้นแหละ เขาก็ม่วนจอยสุดๆ พอครบ 20 นาที นางโจก็เป่านกหวีดให้ทุกคนหยุดเล่น หนุ่มๆที่ได้ยินก็หยุดทันที อย่างกับใส่โปรแกรมมาไว้ มีแต่เน็ตที่ยังสนุกค้าง และหวดเพื่อนๆต่อ ทำให้เพื่อนก็ทำหน้าเหวอ เน็ตที่เห็นแบบนั้นก็งงเลยสิ เพื่อนเลยบอกว่าหากนางโจบอกให้ทุกคนหยุดเล่น ทุกคนก็ต้องหยุด ไม่เช่นนั้นจะเสียแต้ม เราจะอดเล่นในสัปดาห์ถัดไป เน็ตที่มาใหม่ก็ต้องจำและเรียนรู้ใหม่หมด ก่อนจะเข้านอน นางโจก็เห็นสามีทำเอกสารของเน็ตเพื่อส่งไปให้ภาครัฐ ซึ่งพวกเขาก็คำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆ และดูเหมือนว่าค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ในการสนับสนุนที่นี่จะมาจากจอห์นพี่เขยของนางโจนั่นเอง เช้าวันต่อมา ในทุกวันเด็กๆก็ต้องมาเรียนกับฟิส ไม่เพียงแค่เด็กๆจากบ้านพัฟฟิน แต่เด็กในชุมชนก็มาเรียนที่นี่ด้วย ซึ่งฟิสก็สอนทุกวิชา บางวันก็ให้ลูกชายคนโตมาช่วยสอน หลังเลิกเรียน เน็ตก็ได้ยินเสียงดนตรีในบ้าน เลยเดินเข้าไปดู พบว่าลูกชายคนโตของนายฟิสกำลังเล่นดนตรีอยู่ นางโจที่ออกมาเห็นเน็ตจ้องมอง เธอก็แอบดู พอทุกคนหันมาเจอเน็ต เขาก็หยุดเล่น เน็ตเลยขอให้พี่เล่นต่อไป บอกว่าเขาอยากฟังเขาคิดถึงเสียงดนตรีพี่ชายเลยบอกว่าเขาอยากให้เน็ตเล่นมันมากกว่าได้ข่าวว่าลุงจอนบอกว่าเน็ตเล่นไวโอลินเป็นไม่ใช่หรือทำไมไม่เล่นให้พี่ฟังสักหน่อยเน็ตที่ได้ยินแบบนั้นก็แอบเศร้าบอกว่าเขาไม่มีไวโอลินให้เล่นอีกแล้วฟิสเลยโชว์ให้ดูว่าเขามีไวโอลินตัวเก่ามันไม่ค่อยสวยงามนักหรอกหวังว่าเน็ตจะไม่รังเกียจที่จะเล่นมันเน็ตที่ได้จับไวโอลินอีกครั้งเขาก็ดีใจมากบรรเลงไวโอลินอย่างสงบและสวยงามทุกคนที่ได้ยินก็ตั้งใจฟังก่อนเน็ตจะเปลี่ยนจังหวะเป็นดนตรีสนุกสนุกเพื่อนพี่น้องที่ได้ยินก็ต่างออกมาฟังเต้นรำไปพร้อมเสียงเพลงของเขาเน็ตที่มองไปเห็นว่าทุกคนสนุกเขาก็บรรเลงอย่างมีความสุขพร้อมเสียงปรบมือชื่นชมและมองว่านี่เป็นพรสวรรค์ของเน็ต หลายวันต่อจากนั้นเน็ตก็เริ่มปรับตัวเข้ากับพี่น้องได้ซึ่งเพื่อนๆก็ถามว่าก่อนหน้านี้เน็ตเล่นดนตรีได้เงินเท่าไหร่แต่เน็ตก็คุยโอบอกว่าเขากับเพื่อนที่มีชื่อว่าแดนเราเล่นดนตรีต่อฝูงชนนับร้อยเราหาเงินได้มากมายก่ายกองเพื่อนๆที่ฟังก็นิ่งแต่ไม่ได้อึ้งกับสิ่งที่เน็ตเล่านะที่นิ่งเพราะมิสเตอร์ฟิชฟังอยู่ข้างหลังแถมยังได้ยินที่เน็ตเล่าหมดเลยมิสเตอร์ฟิชเลยถามทวนคำพูดของเน็ตที่เขาพูดว่าเขาเล่นดนตรีต่อหน้าฝูงชนหาเงินได้เป็นตันงั้นหรือก่อนจะเรียกให้เน็ตไปคุยที่ห้องทำงานของเขาบอกว่าเราทุกคนรู้ดีว่าเน็ตกำลังปรับตัวกับที่นี่แต่ไม่เห็นต้องได้การยอมรับด้วยการโกหกเลยซึ่งเน็ตก็ยังปากแข็งบอกว่าเขาไม่ได้โกหกนางโจเลยบอกว่าความจริงสำหรับเราคือเธอกับสามีเกิดมาจากครอบครัวที่ยากจนเด็กบางคนถูกส่งมาที่นี่จากญาติพี่น้องที่ยากจนเช่นกันนั่นแหละคือความจริงของพวกเราสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องเล่าที่งดงามหากเราเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนแล้วเราเติบโตมาอย่างไรให้มีคุณภาพนั่นต่างหากคือเรื่องเล่าที่น่าสนใจก่อนจะเรียกให้เน็ตมาดูบางอย่างนั่นคือบันทึกของเธอที่เธอจดไว้ทุกสัปดาห์ในหัวข้อที่เป็นชื่อเด็กชายแต่ละคนเน็ตที่เห็นชื่อของโทมัสพร้อมข้อความเต็มหน้าที่เธอเขียนชื่นชมเขาพอเปิดมาเจอหน้าของเน็ตมันกลับว่างเปล่าอาจจะเป็นเพราะเขาเพิ่งมาใหม่นางโจเลยบอกว่าการกระทำของเน็ตเท่านั้นที่จะเป็นข้อความให้เธอน่ะเขียนลงไปเน็ตที่ฟังเขาก็เข้าใจและเขาได้อยู่บ้านที่แสนอบอุ่นเปรียบเสมือนครอบครัวเปรียบเหมือนโรงเรียนชีวิตทำให้เขาก็อดคิดถึงแดนไม่ได้ไม่รู้ป่านนี้เป็นตายร้ายดีอย่างไรจะนอนหนาวหรือเปล่าก่อนที่ภาพจะตัดไปที่แดนที่เขายังคงไร้บ้านนอนหนาวอยู่ข้างทางหลายวันต่อจากนั้นระหว่างที่กำลังเล่นต่อสู้กันนั้นโทมัสก็ไปเก็บไข่ไก่ที่เขาน่ะเลี้ยงไว้ก่อนจะไปให้นางโจดูแต่ทั้งสามด้านบนที่กำลังเล่นกันบวกกับโทมัสที่เดินอย่างตั้งใจก็ชนกันเข้าจนไข่ก็หล่นแตกกระจายหมดเขาเลยโวยวายด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวนายฟิสเลยออกมาเห็นและถามว่าเกิดอะไรขึ้นโทมัสเลยบอกทันทีว่าเน็ตเดินชนไข่ไก่ของเขาจนแตกแต่เน็ตก็ปฏิเสธบอกว่าเขาไม่ได้ทำโทมัสมาเดินชนเขาเองแน่นอนว่ารอบก่อนหน้านี้เน็ตเคยโกหกเรื่องเล่นดนตรีต่อหน้าฝูงชนได้เงินเป็นตันรอบนี้นายฟิสเลยยากที่จะเชื่อย้ำถามอีกรอบให้เขาพูดความจริงออกมา แต่เน็ตก็ยังตอบเหมือนเดิมว่าเขาไม่ได้ทำโทมัสชนกับเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำซึ่งเพื่อนๆก็ช่วยยืนยันว่าเรากำลังเล่นอยู่จริงๆได้ยินเช่นนั้นนายฟิสก็เรียกเน็ตไปคุยที่ห้องเรียนหนุ่มๆที่เห็นแบบนั้นก็ใจคอไม่ดีวิ่งตามไปดูโดยนายฟิสได้เล่าและสอนกับเน็ตว่าตอนที่เขาเป็นเด็กเขาเคยพูดจาโกหกเช่นนี้หลายครั้งเขาถูกยายทำโทษจนเขาเลิกโกหกตลอดชีวิตอยากรู้ไหมว่ายายทำโทษอย่างไรยายใช้กรรไกรกำจัดที่ปลายลิ้นของเขาเขาใช้เวลารักษาความเจ็บปวดพักใหญ่และได้ทบทวนว่าการโกหกร้ายกาจและรุนแรงมากทำให้ตั้งแต่นั้นเขาไม่เคยพูดปดอีกเลยซึ่งพอพูดจบนายฟิสก็หยิบไม้เรียวขึ้นมาเน็ตเลยคิดว่าเขาต้องโดนทำโทษเพื่อนๆที่แอบดูก็กลัวเลยสิพากันดุโทมัสที่ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่แต่เปล่าเลยตรงกันข้ามนายฟิสส่งไม้เรียวให้เขาให้เน็ตทำโทษนายฟิส6 ครั้งเน็ตที่ฟังก็ไม่เข้าใจ บอกว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้นเขาไม่สามารถทำร้ายนายฟิสได้แต่นายฟิสก็บอกทันทีว่าการโกหกมันก็ทำร้ายทุกคนนั่นแหละพร้อมสั่งให้เน็ตหวดไม้เรียวใส่เขา6 ทีไม่เช่นนั้นเขาจะเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆเน็ตที่ไม่กล้าเขาก็ร้องไห้ขอร้องแต่นายฟิตก็ไม่ฟังสั่งให้เน็ตหวดมาแรงๆเท่านั้นแหละเน็ตก็ฝืนทั้งน้ำตาและบอกว่าต่อจากนี้ไปเขาจะไม่โกหกอีกแล้วนายฟิสเลยบอกอย่างอ่อนโยนว่าเขาเชื่อใจลูกชายคนนี้จากนั้นเน็ตก็มาทำความสะอาดไข่ไก่ที่แตกโทมัสที่เห็นก็มาช่วยพร้อมขอโทษที่ทำให้เน็ตถูกทำโทษและถามว่าเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ไหมเน็ตเลยบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันเสมอได้ยินเช่นนั้นโทมัสเลยพาเน็ตมาดูไก่ที่เขาเลี้ยงไว้และบอกว่าเขาจะมาเก็บทุกวันพอได้จำนวนเขาจะนำไข่ไก่ไปให้นางโจแล้วนางโจจะจ่ายค่าจ้างให้เขาพร้อมสอนวิธีเก็บไข่ไก่กับเน็ตซึ่งเน็ตก็ชอบมากที่ได้ทำอะไรแบบนี้โทมัสที่เห็นเช่นนั้นเลยชวนเน็ตมาเป็นหุ้นส่วนพร้อมใส่ห้างหุ้นส่วนเข้าไปทันทีและจากนี้ไปเราจะแบ่งผลกำไรด้วยกันกระทั่งหลายสัปดาห์ต่อจากนั้นระหว่างที่เน็ตเริ่มปรับตัวได้ในวันนั้นแดนก็โผล่มาที่นี่ด้วยสภาพที่มอมแมมและเหนื่อยล้าเน็ตที่ออกมาเจอเพื่อนเขาก็ดีใจถามว่าแดนมาที่นี่ได้ยังไงแดนเลยบอกว่าเขาแอบขึ้นรถไฟถามทางมาเรื่อยๆจนมาเจอสถานที่แห่งนี้เน็ตเลยถามว่าเขาอยากอยู่ที่นี่หรือเปล่าหากอยากอยู่เขาจะพาแดนไปแนะนำตัวกับนางโจซึ่งตอนนั้นนางโจก็กำลังให้คนสวนฝึกม้าที่ได้มาใหม่แต่ว่ามันก็ไม่เชื่องแถมท่าทางดุดันน่ากลัวเวอร์เน็ตที่ได้โอกาสเขาก็แนะนำตัวเพื่อนให้นางโจรู้จักแต่ว่าแดนก็ไม่สุภาพใช้คำว่าหวัดดีสั้นๆนางโจก็ไม่ได้ถือสาทักทายอย่างอารมณ์ดีเน็ตเลยถามตรงๆว่าแดนสามารถอยู่ที่นี่อีกคนได้หรือเปล่าได้ยินเช่นนั้นนางโจก็เงียบไป บอกว่าตอนนี้สามีเธอไม่อยู่เอาไว้นายฟริตกลับมาเมื่อไหร่เราค่อยมาหาเรื่องกันอีกทีแต่ระหว่างนี้เน็ตสามารถพาเพื่อนไปเยี่ยมชมที่นี่ได้จากนั้นเน็ตก็พาแดนมาเจอเพื่อนๆที่กำลังเล่นมายากลกันอยู่แดนที่เจอพวกเขาครั้งแรกก็ไม่วางตัวอะไรทั้งนั้นบอกว่ามายากลของพวกเขามันกากจริงๆก่อนจะโชว์การแสดงให้ดูด้วยการตีลังกา 3-4 ตลบโทมัสที่เห็นอย่างนั้นเขาก็อยากทำได้บ้างแดนเลยบอกว่าเขาจะสอนให้แต่โทมัสต้องจ่ายมาก่อนโทมัสที่ไม่อยากใช้เงินจากการขายไข่เลยให้มิจิ๋วแต่แดนก็ยังไม่สอนบอกว่าเขาจะสอนก็ต่อเมื่อโทมัสต้องทำตามที่เขาบอกทุกอย่างซึ่งแต่ละอย่างที่แดนสั่งนั้นมันก็มีแต่ของแผงๆเสี่ยงๆทั้งนั้นแต่โทมัสที่อยากตีลังกาได้บ้างเขาก็ทำตามที่แดนสั่งทุกคนที่เห็นก็ลุ้นกลัวจะเกิดเรื่องไม่ดีดีนะที่นางโจมาเรียกไว้ก่อนในตอนนั้นนายฟิตก็กลับมาเรียกแดนกับเน็ตมาคุยแต่แดนก็ยังเหมือนเดิมพูดแค่หวัดดีสั้นๆไม่ลงท้ายด้วยคำสุภาพอะไรเลยนายฟีดเลยลองถามอายุอานามต่างๆนานาแดนเลยตอบห้วนๆจนเน็ตต้องสะกิดให้เพื่อนพูดคำสุภาพหน่อยก่อนนายฟีดจะบอกตรงๆว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนจะมาอยู่ก็ได้เพราะเราไม่มีเงินมากพออีกอย่างการมาอยู่ที่นี่ต้องมีเอกสารรับรองอย่างเช่นเน็ตลุงจอนเซ็นรับรองให้และยื่นเรื่องไปทางภาครัฐเน็ตที่อยากให้แดนอยู่ด้วยเลยบอกว่าเขายอมสละเตียงให้แดนได้เขาเคยนอนพื้นมาหลายที่แล้วแค่นี้สบายมากนายฟิตกับนางโจที่ฟังก็ขอเวลาหารือกันเงียบๆระหว่างที่ทั้งสองกำลังหารือกันนั้นแดนก็เล่นมายากลให้ลูกชายคนเล็กของทั้งคู่ดูและพอนางโจเห็นเขาเล่นกับเด็กอย่างอ่อนโยนนางโจก็ตัดสินใจโดยไม่ถามสามียินดีให้แดนอาศัยอยู่ที่นี่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแดนดีใจหรือเปล่าเอ่ยปากขอบคุณนางโจและนายฟิตอย่างสุภาพขึ้นมาทันทีเนทที่รู้นิสัยเพื่อนดีก็ตักเตือนก่อนเลยบอกว่าการมาอยู่ที่นี่ห้ามมีเรื่องห้ามขโมยของอะไรทั้งนั้นซึ่งแดนก็เหมือนจะฟังหูซ้ายทะลุหูขวาสุดๆในคืนแรกที่มาอยู่ที่นี่แดนก็ได้ใส่เสื้อผ้าดีๆที่นางโจน่ะเตรียมไว้ให้พอเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็หิวแต่เช้าตรู่เลยจะไปหาอะไรกินก่อนคนอื่นนางโจที่ลงมาเจอเลยสอนกับเขาว่าเราทุกคนที่นี่ต้องกินเป็นเวลาเราต้องช่วยกันเตรียมอาหารเช้าก่อนและขอให้แดนหยิบของให้แต่ว่าแดนที่อ่านไม่ออกก็หยิบผิดทำให้เพื่อนๆพี่น้องก็พากันขำนางโจได้เห็นเช่นนั้นก็มองว่านี่เป็นการกระทำที่ไม่สุภาพเลยให้เพื่อนพี่น้องขอโทษแดนซะแต่แดนก็โกรธแค้นเป็นฟืนเป็นไฟจนบ่ายวันเดียวกันนั้นแดนก็จัดการท้าดวลให้รู้แล้วรู้รอดนัดเอลลี่ไปเจอกันที่หลังโรงเรียนทั้งที่คืนนี้ลุงจอนกับภรรยามาที่นี่เน็ตที่เห็นก็เข้าไปทักทายพร้อมกล่าวขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ลุงจอนกับภรรยาทำให้เขาได้มาอยู่ที่นี่ จากนั้นผู้ใหญ่ก็หารือกันถึงเรื่องการจัดงานวันคริสต์มาสแต่ดูเหมือนว่าลุงจอนจะอาการไม่ค่อยดีนักไอไม่หยุดนางโจที่เห็นเลยเป็นห่วงถามน้องสาวแต่น้องสาวก็ไม่มั่นใจอาจจะเป็นเพราะอากาศที่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าลุงจอนก็ยังไอหนักขึ้นในเวลาเดียวกันนั้นลุงคนสวนก็มาเรียกเพราะจับได้ว่าแดนกับเอมมี่ท้าดวลกันนายฟีดที่ออกไปเห็นก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเอมมี่ก็ยอมรับบอกว่าเขาวัดหมัดกับแดนเท่านั้นแหละนายฟิตก็ดุและตักเตือนว่าการแลกหมัดกันมันไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นการต่อสู้วัดอะไรกันไม่ได้แต่การเห็นอกเห็นใจต่างหากที่วัดจิตใจของคนเราได้ซึ่งนางโจที่ไม่อยากให้สปอนอย่างลุงจรรู้เลยให้สามีไปคุยกับลุงจรส่วนเธอจะจัดการนักมวยพวกนี้เองพอมองไปที่สภาพของทั้งคู่เธอก็เอือมสุดๆหมดคำจะพูดแดนเลยถามว่าเขาจะถูกทำโทษหรือเปล่านางโจเลยบอกว่าที่นี่ไม่มีการเฆี่ยนตีสามีของเธอเป็นคนดีและเห็นอกเห็นใจพอได้ยินคำนี้ซ้ำไปซ้ำมาแดนเลยเรียกนางโจถามว่าความเห็นอกเห็นใจคืออะไรนางโจที่ได้ยินก็นิ่งไปที่แดนไม่เข้าใจคำนี้ก่อนที่เธอจะไปปรึกษาสามีมองว่ายังไงแดนก็ดูน่าสงสารอยู่ดีเธอเชื่อว่าในไม่ช้าแดนจะปรับตัวได้และเขาจะเรียนรู้กฎเกณฑ์ของที่นี่แต่ที่ไหนได้ในวันหนึ่งที่นายฟีดออกเดินทางไปต่างเมืองระหว่างที่หนุ่มๆกำลังตกปลากันนั้นแดนก็ถือวิสาสะไปฉกขวดเชียงชุนและโป๊กเกอร์ของลุงคนสวนมาพอตกค่ำเขาก็ชวนเพื่อนกึบและเล่นโป๊กเกอร์แถมยัง advance เข้าไปใหญ่พากันเล่นควันลูกชายของลุงจรที่ได้กลิ่นแปลกๆเลยไปเรียกป้าแม่บ้านมาดูพวกเขาเลยรีบทำลายหลักฐานแต่หารู้ไหมว่าหลักฐานที่เขาโยนออกไปนั้นมันยังติดไฟจนเกิดประกายไฟและมีควันขโมงโฉงเฉงจนมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ทุกคนต้องช่วยกันดับไฟส่วนนางโจก็ต้องรับมือกับเด็กๆในระหว่างที่สามีไม่อยู่ถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่พวกเขาก็ไม่ยอมรับจนแม่บ้านก็นึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้หนุ่มน้อยไปปลุกบอกว่าได้กลิ่นแปลกๆเท่านั้นแหละนางโจก็รู้ความจริงทั้งหมดแถมพวกเขายังพากันโกหกทำให้เธอก็เสียใจมากไม่เพียงแค่นั้นทุกคนยังได้เห็นว่าโทมัสผู้โชคร้ายได้แผลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่าเด็กชายที่ได้ยินเพื่อนทำแผลร้องไห้อย่างทรมานพวกเขาก็รู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากนายฟรีดกลับมาเด็กๆก็นั่งรอขอโทษสารภาพผิดนายฟีดเลยพูดทวนเรื่องที่เกิดขึ้นทั้ง drink ทั้งโป๊กเกอร์และ smoke นี่มันเป็นการกระทำที่รับไม่ได้อย่างแรงโทมัสที่ฟังก็กลัวถามว่าเขาจะถูกทำโทษอย่างไรนางโจเลยบอกว่าเธอจะไม่ทำโทษอะไรทั้งนั้นเพราะบาดแผลที่แขนของโทมัสมันเป็นบทเรียนให้เขาไปตลอดชีวิตส่วนนายฟีดเขาก็นิ่งไปสักพักและขอให้ทุกคนแยกย้ายไปทำกิจกรรมยกเว้นแดนคนเดียวเท่านั้นแหละแดนก็รู้เลยว่าเขาคงหมดสิทธิ์ในการอยู่ที่นี่ซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นนายฟีดตัดสินใจให้แดนไปอยู่สถานที่ที่เขาควรจะอยู่เป็นสถานที่ที่แดนควรได้บทเรียนอะไรบ้างนั่นคือบ้านพักเยาวชนที่มีปัญหา แดนที่ได้ยินก็น้ำตาคลอ นางโจที่ยังอยากให้โอกาสก็ถามว่าแดนมีอะไรจะพูดหรือเปล่าแต่ว่าเขาก็ไม่มีก่อนจะขอไปเก็บเสื้อผ้าทันทีระหว่างที่แดนกำลังเตรียมตัวอยู่นั้นเน็ตก็มาเห็นเข้าแดนเลยบอกเพื่อนรักว่าเขาจะถูกส่งไปอยู่บ้านพักเยาวชนแต่ว่าเขาจะไม่อยู่ที่นั่นหรอกเขาจะหาทางไปแคลิฟอร์เนียไปทำอะไรด้วยตัวของเขาเองก่อนจะขอตัวไปจากที่นี่ทำให้เน็ตก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นวิ่งตามแดนออกไปพร้อมยกเท้ากระต่ายกลับคืนให้แดนแต่แดนก็ไม่รับบอกว่าเขามอบมันให้กับเน็ตและมันจะเป็นของเน็ตตลอดไปพร้อมบอกลาเพื่อนรักและขึ้นรถม้าไปเน็ตที่เห็นเช่นนั้นก็เศร้ามากไม่ต่างจากพี่น้องที่ออกมาดูทุกคนต่างพากันเศร้าที่เห็นแดนจากไปจากบ้านหลังนี้เน็ตที่เสียใจก็วิ่งมาร้องไห้นางโจเลยตามมาปลอบใจทำให้ตัวเธอเองก็เศร้าไม่ต่างกันนายฟิตเลยบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่พวกเราล้มเหลวในการดูแลเลยต่างปลอบใจให้กำลังใจซึ่งกันและกันไม่นานต่อจากนั้นก็มีเด็กสาวที่ผ่านการรับรองจากรัฐให้มาอยู่ที่นี่จนถึงฤดูใบไม้ผลิหนูน้อยหนึ่งเดียวในบ้านที่เห็นว่าจะมีเพื่อนผู้หญิงสักทีเธอก็ดีใจมากออกมาต้อนรับทักทายส่วนหนุ่มๆลุงคนสวนและนายฟิสก็พากันเล่นเบสบอลเน็ตที่เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเขาก็ไม่มั่นใจไม่กล้าตีออกไปนายฟิสเลยให้โอกาสอีกหนแต่เน็ตก็ยังไม่กล้าตีน้องใหม่อย่างแนนที่เห็นก็เชียร์ตะโกนให้เขาตีออกไปสักทีพอเขาโดนกดดันเข้าก็ทำให้เน็ตตีพลาดแนนเลยตะโกนบอกอีกรอบว่าเขาตีผิดวิธีเท่านั้นแหละเน็ตก็แอบฉุนเฉียวเดินเอาไม้มาให้สาวน้อยบอกว่าที่เก่งมากทำไมไม่เล่นเองเลยล่ะแนนที่รับไม้ต่อมาจากเขาเธอก็มั่นใจเวอร์เดินออกไปตีลูกพุ่งไปโน่นจนผู้ชายอย่างเน็ตก็ถึงกับงงและแอบเศร้าที่ตัวเองไม่เก่งเท่าผู้หญิงแนนเลยบอกว่าคนเราไม่จำเป็นต้องเก่งเหมือนกันหมดว่าแต่นายเก่งเรื่องอะไรเน็ตเลยบอกว่าเขาถนัดเรื่องไวโอลินมากกว่าหลังจากที่หนูแนนมาอยู่ที่นี่ได้เพียงไม่นานเธอก็เป็นสีสันในบ้านพี่น้องต่างอยากเล่นกับเธอในคืนหนึ่งนางโจก็ได้รับจดหมายที่บ้านพักเยาวชนส่งมาแจ้งว่าแดนได้หนีไปเน็ตที่เดินไม่ได้ยินพอดีเขาก็เศร้าทันทีไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นตายร้ายดีอย่างไรแถมเพื่อนพี่น้องบางคนที่รู้เรื่องพวกเขาก็เห็นต่างโทมัสก็อดคิดถึงแดนไม่ได้ต่างจากแจ็คที่บอกว่าเขาไม่ชอบแดนก็ดีแล้วที่แดนไม่อยู่ที่นี่เน็ตที่ได้ยินพี่น้องพูดถึงแดนในทางที่ไม่ดีเขาก็โกรธและเดินหนีไปหนูแนนเลยคิดบางอย่างออกวางแผนกับหนูน้อยลูกของลุงจอนและนางโจให้จัดงานเลี้ยงเต้นรำให้นางโจเชิญเด็กในชุมชนส่วนสองสาวก็ส่งการ์ดเชิญให้หนุ่มๆในบ้านนัดวันและนัดการแต่งกายเขียนบอกให้เน็ตนำไวโอลินไปเล่นเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ซึ่งงานเลี้ยงเต้นรำนี้ก็เป็นไปด้วยดีทุกคนสนุกสนานพากันจับคู่เต้นรำยกเว้นหนูแนนที่ไม่อยากเต้นรำกับใครทั้งนั้นเพราะเธออยากดูเน็ตเล่นไวโอลินมากกว่า หลายวันต่อมาในคืนหนึ่งนั้นหนุ่มน้อยลูกคนเล็กของนางโจก็จ้องมองอะไรบางอย่างบอกกับแม่ว่าเขาเห็นแดนข้างนอกนางโจที่ได้ยินเลยออกไปดูให้แน่ใจเท่านั้นแหละนั่นก็ใช่แดนจริงๆด้วยเขานอนหนาวสั่นบาดเจ็บที่ขาพอตื่นมาเห็นนางโจเขาเลยขออนุญาตขอนอนตรงนี้หากพรุ่งนี้เช้าเมื่อไหร่เขาจะออกเดินทางทันทีได้ยินเช่นนั้นนางโจเลยถามว่าทำไมเขาไม่เข้าไปนอนข้างในเขาเลยบอกว่าเขากลัวว่าทุกคนจะไม่ต้อนรับเขานางโจที่ได้ยินก็เห็นใจพยุงเขาเข้าไปพักในบ้านหลังจากที่แดนหลับไปสามีก็เข้ามาคุยบอกว่าหากแดนหายดีเมื่อไหร่เราต้องส่งแดนกลับไปได้ยินเช่นนั้นทั้งสองก็เห็นต่างทันทีเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ชี้ชัดอยู่แล้วว่าแดนไม่อยากอยู่บ้านพักเยาวชนเราควรให้โอกาสแดนอยู่ที่นี่แต่นายฟิตก็กลัวว่าเราไม่สามารถแก้ไขพฤติกรรมแดนได้และเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงอีกรอบทำให้ทั้งคู่ที่เห็นต่างกันอย่างแรงก็ตึงตังงอนใส่กันทันทีเช้าวันต่อมาเน็ตที่เห็นว่าเพื่อนกลับมาเขาก็ดีใจมากเรียกหนูแนนมาทำความรู้จักกับแดนแนะนำว่าหนูแนนเป็นเพื่อนใหม่ของเขาซึ่งระหว่างที่แดนนอนรักษาตัวเขาก็เห็นว่าเน็ตเข้ากับเพื่อนใหม่อย่างแนนได้เป็นอย่างดีทำให้เขาก็แอบน้อยใจมองว่าตัวเองคงไม่ใช่เพื่อนรักของเน็ตอีกต่อไปส่วนนางโจก็สอนหนังสือพยายามเล่าเรื่องสนุกสนานให้กับแดนแก้เบื่อระหว่างที่เพื่อนๆไปเรียนกันหมดแดนก็ไม่รู้จะทำอะไรเอาแต่นั่งมองดูม้าดุตัวนี้ที่ป่านนี้มันก็ยังไม่เลิกดีดสักทีกระทั่งวันหนึ่งแดนก็ไปซ่อนตัวในเล้าไก่เน็ตที่หาไม่เจอก็เป็นห่วงกลัวเพื่อนจะหนีไปอีกแต่แดนก็พูดจาน้อยใจบอกว่าต่อให้เขาไม่อยู่ยังไงก็ไม่มีผลกับเน็ตอยู่ดีแน่นอนว่าการกลับมาของแดนแจ็คที่ไม่ชอบเขาอยู่แล้วเลยจัดการแก้เผ็ดด้วยการไปจิกเงินของโทมัสในเล้าไก่ส่วนโทมัสที่ขายไข่ไก่ได้เขาก็จะนำเงินไปใส่กระปุกแต่ปรากฏว่าเงินหายไปหมดเกลี้ยงทำให้เขาก็โวยวายไปฟ้องนายฟิสกล่าวหาว่าเน็ตเป็นคนทำเพราะเน็ตรู้ที่ซ่อนเงินแถมเน็ตยังเป็นหุ้นส่วนกับเขาซึ่งเน็ตที่ไม่ได้ทำเขาก็ยืนยันส่วนนายฟิสก็ยังไม่กล้าสรุปจนกว่าจะมีหลักฐานที่แน่ชัดซึ่งตั้งแต่นั้นมาเพื่อนๆก็มองว่าเน็ตเป็นคนทำและไม่มีใครคุยกับเขาสักคนเน็ตที่เสียใจมากก็ปาเท้ากระต่ายของแดนทิ้งไปทำให้แดนได้เห็นแบบนี้เขาเลยคิดทบทวนบางอย่างก่อนจะตัดสินใจพูดกลางโต๊ะอาหารบอกว่าตัวเขานี่แหละที่เป็นคนขโมยเงินของโทมัสได้ยินเช่นนั้นทุกคนก็อึ้งแต่นายฟิสก็ยังไม่กล้าเชื่อถามว่าถ้าเช่นนั้นตอนนี้เงินอยู่ที่ไหนแดนเลยแต่งเรื่องไปทั่วบอกว่าเขาเอาเงินไปแลกของบางอย่างกับชาวประมงที่แล่นเรือผ่านมาเมื่อวานนี้เท่านั้นแหละทุกคนก็มองว่าเขาเป็นหัวขโมยกระทั่งเช้าวันต่อมาแดนก็แอบเก็บของเงียบๆเพื่อจะไปจากที่นี่นางโจกับนายฟิสที่ออกมาเจอเลยห้ามไว้พร้อมให้แนทไปเรียกทุกคนลงมาเพื่ออ่านบางอย่างให้ทุกคนฟังที่แจ็คทิ้งจดหมายเอาไว้ สารภาพว่าเขาเป็นคนจิ๊กเงินของโทมัสพร้อมเขียนขอโทษกับเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นและตอนนี้แจ็คได้เดินทางกลับไปอยู่กับญาติที่เหลืออยู่นางโจเลยขอให้เด็กๆยกโทษให้แจ็คและหากว่าเขากลับมาเราต้องต้อนรับและให้อภัยเขาก่อนที่นายฟิสจะเอ่ยปากชมแดนที่กล้าหาญยอมรับผิดแทนเพื่อนและสิ่งนี้แหละเรียกว่าความเห็นอกเห็นใจที่แดนได้กระทำและมันวัดอะไรได้หลายอย่างมากพอได้ยินคำชมแดนก็นิ่งไปก่อนจะเปิดประตูออกไปข้างนอกโทมัสที่เห็นแบบนั้นก็ไม่เข้าใจในเมื่อได้รับคำชมแล้วทำไมแดนถึงไม่ดีใจเน็ตเลยบอกกับเพื่อนว่าบางอย่างมันง่ายสำหรับเราแต่สำหรับแดนมันเป็นเรื่องที่ยากซึ่งพวกเขาที่มองออกไปก็เห็นว่าแดนพยายามควบม้าที่ดุร้ายทุกคนเลยพากันเรียกและห้ามเอาไว้แต่แดนก็ไม่หยุดพยายามจะขึ้นขี่ม้าให้ได้ซึ่งสุดท้ายเขาก็ใช้เวลาประเดี๋ยวเดียวโดดขึ้นม้าได้และบังคับมันจนม้าก็เริ่มนิ่งและยอมให้แดนบังคับในที่สุดทำให้ทุกคนที่เห็นก็ร้องว้าวชื่นชมแดนที่บังคับและทำให้ม้ามันเชื่องนางโจเลยเรียกแดนกลับเข้าบ้านส่วนนายฟิตก็เรียกเขาว่าลูกชายขอให้เขากลับเข้าบ้านไปอยู่กับครอบครัวพอได้ยินประโยคนี้แดนก็น้ำตาคลอเดินกลับเข้าบ้านพร้อมทุกคนกระทั่งใกล้วันคริสต์มาสลุงจอนกับภรรยาก็มาเตรียมงานเพื่อจะจัดงานอย่างยิ่งใหญ่มาพร้อมของเล่นเก่าๆพังๆให้เด็กๆช่วยกันซ่อมบำรุงนำของขวัญส่งต่อให้คนอื่นที่ด้อยโอกาสกว่าเราระหว่างที่ทุกคนกำลังทำกิจกรรมร่วมกันนั้นลุงจอนก็ไอหนักมากก่อนที่ตัวแกจะหมดสติและเสียชีวิตในเวลาต่อมาทำให้ลูกสาวกับลูกชายก็จมอยู่ในความเศร้าเน้นเลยปลอบใจบอกว่าครั้งหนึ่งเขาก็เคยเสียพ่อแต่เวลามันจะช่วยเยียวยาเราเองหลังเสร็จสิ้นพิธีศพทุกคนก็ยังจมอยู่ในความเศร้าแต่ในตอนนั้นภรรยาของลุงจอนก็ได้ยินเสียงตึงตั้งเลยเดินตามไปดูก่อนจะพบว่าแดนกำลังซ่อมของขวัญเหล่านี้ทำให้ทุกคนที่เห็นก็เดินเข้าไปช่วยเพราะในเมื่อนี่เป็นสิ่งที่ลุงจอนตั้งใจเราก็ควรสานมันให้จบเพื่อเป็นการส่งท้ายให้ลุงจอนเดินทางสู่สวงสวรรค์และทำคริสต์มาสให้สมบูรณ์ที่สุดโดยพวกเขาก็แบ่งหน้าที่จัดงานวันคริสต์มาสหนุ่มๆช่วยกันสร้างของขวัญสาวๆก็เตรียมงานช่วยนางโจจนของขวัญก็เสร็จสมบูรณ์จากฝีมือของเด็กๆบ้านพลัฟฟินที่พวกเขาร่วมกันสร้างแถมยังอิ่มใจที่ได้ส่งต่อให้เด็กๆอีกมากมายทำให้คริสต์มาสนี้ก็เต็มไปด้วยความสุขและเชื่อว่าลุงจอนคงรับรู้ได้ระหว่างที่ทุกคนกำลังฉลองคริสต์มาสนี้แดนก็เริ่มต้นร้องเพลงอวยพรวันคริสต์มาสพร้อมเหล่าพี่น้องที่ร้องบรรเลงร่วมกันอย่างมีความสุขและทำให้ช่วงเวลาคริสต์มาสปีแรกของแดนและเน็ตก็เป็นคริสต์มาสกับครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 6.3 ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป